สวัสดีครับ สวัสดีกับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทุกๆท่านที่กำลังติดตามช่องของ ดีเจต่ายผู้ชายสายไอทีนะครับ วันนี้เปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมานะครับ เข้าเว็บไซต์ดูข่าวเกี่ยวกับ ไอที ทั้งหลาย เกิดอาการช็อกครับ เพราะว่า Sony นะครับ Sony เนี่ยได้ถอด กล้องที่ เลนส์นะครับ ก็คือถอดออกจากแพลตฟอร์มออนไลน์ทั้งหมดเลย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนของ Sony เอง หรือว่า เป็นบริษัทของ Sony เองเนี่ยถอดออกจากแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรืออื่นๆนะครับ รวมทั้ง Big Camera ด้วยก็ถอดออกเหมือนกันครับ ก็คือสรุปว่า ไม่มีกล้องของ Sony ขายออนไลน์แล้วนะ กล้องที่เป็นเลนส์ อ่าคิดว่าน่าจะเป็นแบบกล้อง manual มากกว่านะ ยังไม่ใช่ดิจิตอลนะ น่าจะเป็น manual มากกว่า นะครับ ก็คือถอดออกเลยนะครับ เดี๋ยวสาเหตุที่เขาถอดออกเนี่ย ก็คาดเดาไปต่างๆนานา เดี๋ยวมาดูกันว่านักวิเคราะห์ เขา เป็นอย่างไร เขาเขาเขาคิดว่าอย่างไรทำไม Sony ถึงถอดออกจาก แพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ ก่อนที่จะไปรับฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปที่ ถึงหูท่านผู้ฟังแล้วนะครับ ชอบหรือไม่ชอบอย่างไร ติชมหรือพูดคุยกันใต้คลิปได้นะครับ อย่าเน้นนิดนึงว่า พูดคุยอย่างสร้างสรรค์นะครับ สร้างสรรค์ นะไม่ไม่จำเป็นต้องเขียนคำสวยหรูนะครับ แต่ว่า คำแบบพ่อขุนรามไม่เอานะฮะ เอาแบบธรรมดาธรรมดาติชมกันธรรมดาได้นะครับ แต่อย่าแรงจนเกินไปเพราะดีเจใจน้อย <laughs> เดี๋ยวจะเสียใจไม่มีแรงมาทำให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามช่องของดีเจต่ายนะครับอย่างไรแล้วก็กดไปติดตามได้ที่ YouTube นะครับ แค่พิมพ์ใน YouTube ว่า ดีเจต่ายผู้ชายสายไอทีหลังจากนั้นให้หาช่องชื่อนี้เลยนะครับ แล้วกดติดตามแล้วก็ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อ ย้ำเตือนว่าคลิป อัพเมื่อไหร่ถึงหูท่านคนแรกเลยนะครับโดยอัตโนมัติ โดยไม่จำเป็นต้องไปรอฟังที่แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับส่วนใครที่ ไม่สะดวกนะครับที่จะเขาเรียกอะไร ที่จะกดติดตามใน YouTube หรือว่าเอ้ยไม่ค่อยชอบหน้ามันแต่อยากได้ความรู้มันอะไรประมาณนั้นก็ ไปฟังทางช่องทางอื่นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแท็บ To Read หนึ่งสี่หนึ่งสี่ ไลน์ ไอ ที ต่างๆที่ดีเจต่ายมีกลุ่มอยู่นะฮะ รวมทั้ง มิดอ่า Facebook ด้วยนะครับ มิดดี ดอท คอม อ่ารายการของหมอคอมนะครับผมในแท็บ To Read หรือหนึ่งสี่หนึ่งสี่ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ได้เลยนะฮะ พูดเล่นนะ คงไม่มีใครไม่ชอบผมหรอกนะหรือเปล่าไม่รู้นะฮะก็เป็นของธรรมดาครับมีคนชอบแล้วก็ต้องมีคนเกลียดเป็นของ ปกติสามัญชนทั่วไปเพราะฉะนั้น ตามสบายท่านเลยนะครับจะชอบจะรักจะเกลียดก็ แล้วแต่ความ เขาเรียกคิดเห็นของท่านเลยนะฮะแต่สิ่งที่ทำนะครับบางคลิปบางคนบอกว่าเฮ้ย ต่ายมันง่ายเกินไปหรือเปล่าอย่างคลิปส่งบลูทูธผ่านคอมพิวเตอร์ อ่าผ่านโทรศัพท์ไปยังคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ไปยังโทรศัพท์ผมเชื่อว่ามีอีกหลายคนนะฮะมีอีกหลายคนที่ยังทำไม่ได้ นะครับมีอีกหลายหลายคนที่ยังทำไม่ได้ ผมพูดเสมอว่าคลิปต่างๆที่ผมทำไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับสอนความรู้เบื้องต้นต่างๆเนี่ย ผมเน้นเสมอว่า ให้กับสำหรับคนที่ยังไม่เป็นนะฮะ ไม่ต้องบอกผมว่าเป็นกันทุกคนแล้วผมไม่เชื่อ <laughs> ผมไม่เชื่อว่ามีใครเป็นกันทุกคนแล้วซื้อคอมมาตั้งนานเนี่ยยังไม่เคยส่งอ่าไฟล์งานระหว่างบลูทูธไปหาโทรศัพท์เลยใช่ไหมบางคนนะครับบางคนส่วนใครที่รู้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องฟังนะครับสคริปต์ผ่านไปได้เลยนะฮะอันนี้ ไม่ได้มาไม่ได้มาพูดระบายนะฮะแต่ว่าบอกไว้กันไว้ก่อนเผื่อท่านผู้ฟังจะบอกว่าเฮ้ยมันง่ายเกินไปหรือเปล่าคลิปต่างๆเนี่ยมีฮะมีดูกันทั่วๆไป ไม่เป็นไรครับจะดูจากช่องไหนมาแล้ว ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่องของดีเจต่ายรับรองใครฟังแล้วทำเป็นหมดทุกคน ดีเจต่ายรับประกันนะครับอ่ะ พูดมาซะยาวเลยนะครับเดี๋ยวเราไปฟัง รายละเอียดของเรื่องนี้เลยกันดีกว่าว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีๆ Sony ถึงถอด กล้อง นะครับ กล้องเลนส์นะครับออกจากแพลตฟอร์มออนไลน์ทั้งหมด รวมทั้งไม่ว่าจะเป็น Big Camera และอื่นๆด้วยที่ ขายผลิตภัณฑ์ของ Sony นะฮะเดี๋ยวไปฟังกันเลยนะครับ
สะเทือนวงการช็อปออนไลน์ Sony ถอดกล้องเลนส์ออกจาก Shopee และ Lazada วงการช็อปกล้องเลนส์ออนไลน์ที่หลายคนชื่นชอบ เพราะมีโค้ดลดหนักอย่าง แปด เดือน แปด ที่ผ่านมารอบหน้า อาจต้องผิดหวังกันแล้วครับ เพราะหนึ่งในค่ายกล้องใหญ่อย่าง Sony ได้ถอดเอากลุ่มสินค้าถ่ายภาพทั้งหมดลงจากแพลตฟอร์ม Marketplace ออนไลน์อย่าง Shopee และ Lazada เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งการถอดออกครั้งนี้ไม่ใช่เพียงร้านของทาง Sony เพียงอย่างเดียว แต่รวมถึงร้านตัวแทนอย่าง Big Camera Zoom Camera และอื่นๆ ก็ไม่มีกล้องเลนส์ขายแล้วเช่นกันครับ เมื่อย้อนกลับไปก่อนหน้านี้คนดังในวงการถ่ายภาพได้ออกมาให้ข่าวว่า หลังจาก แปด เดือน แปด จะ Sony จะไม่มีโค้ดลดแล้ว ซึ่งอาจจะเป็นเพราะที่ผ่านมาโค้ดหรือโปรโมชั่นที่มีลดมากเกินไป เรียกว่าลดกันตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักหมื่นเช่น Sony เอ เจ็ด ซี เอ ที่เปิดตัวมาได้ในราคา เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ใส่โค้ดลดไปได้ถึงราวๆ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเลยทีเดียว และเมื่อลดขนาดนี้ก็อาจเป็นส่วนทำให้กลไกตลาดเสียครับจากสมัยก่อนที่คนไทยเราชอบไปหิ้วของ Sony จากประเทศเพื่อนบ้านเพราะราคาถูกกว่าตอนนี้ อาจจะเป็นชาวต่างชาติเข้ามาหิ้วกล้องในไทยกันมากขึ้นแทน แต่เมื่อดูในเว็บไซต์หลักของ Sony เอง หรือร้านค้าอื่นๆเองก็ยังมีกล้องเลนส์ Sony วางขายตามปกติครับ ซึ่งก็ยังไม่ทราบว่าการถอดออกครั้งนี้ จะเป็นแค่ชั่วคราวจนกว่าจะปรับมาตรฐานโค้ดส่วนลดได้ หรือถอดออกถาวรแต่ที่แน่ๆผู้บริโภคอย่างเราก็คงต้องกลับไปซื้อของราคาเดิมไม่ได้ลดโหดแบบที่ผ่านมา และการที่ไม่สามารถใช้โค้ดลดบนแพลตฟอร์มออนไลน์ได้แบบนี้ จะกระทบถึงยอดขายแค่ไหน หรือค่ายอื่นจะมีการเปลี่ยนแปลงการลดลงไหม เพราะไม่มี Sony ให้ต้องแข่งทำราคาแล้ว อันนี้ก็ต้องมารอดูกันต่อไปล่ะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บแบร์ไตด้วยนะครับ ที่ได้นำเอาข่าวคราวในวงการไอทีมาฝากกันครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวของ ไอ ที ที่นำมาฝากกันนะครับ คงจะรู้เหตุผลแล้วนะครับว่าทำไม Sony ถึงถอดกล้องออกจากแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ โดยเฉพาะกล้องที่เป็นเลนส์นะครับ น่าจะมีนัยยะเกี่ยวกับการขาดทุนนั่นแหละผมว่า <laughs> นะฮะ ก็ยังไงแล้วมาคอยติดตามกันว่า Sony จะนำกล้องเลนส์กลับมาสู่ออนไลน์เมื่อไหร่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีเรื่องราวของเทคโนโลยีอะไรดีๆ จะนำมาฝากกันนะครับ ตอนนี้ผมกำลังศึกษาเว็บไซต์ของ Temu อยู่นะ เดี๋ยวยังไงแล้ว เดี๋ยวถ้าได้เรื่องได้ราวยังไงแล้ว เดี๋ยวจะลองมาแนะนำให้กับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ แต่ว่าหลายกระแสที่ออกมาบอกว่าของใน Temu เนี่ยไม่ดี อันนี้ผมผมได้ฟังจากคุณนรากรนะขออนุญาตเอ่ยชื่อเนาะ คุณนรากรหรือว่าพี่ตะนะครับ ที่อยู่กับช่องอะไรผมผมจำไม่ได้แล้ว <laughs> นะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือคุณลีน่าจังนะครับ ที่บอกว่าเสียเงินไปเจ็ดร้อยแต่ได้ของไม่ตรงปก อันนี้ก็นะต้องทำใจเพราะว่าเป็นเว็บไซต์หรือว่าเป็นแอปพลิเคชันใหม่ๆ Temu นะเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงแล้วเดี๋ยวผมขอไปดูรายละเอียดนิดนึง แล้วเดี๋ยวจะกลับมาสรุปให้ฟังว่า Temu คืออะไรนะครับ ก็ยังไงแล้วมีสิ่งใดผิดพลาดประการใดนะครับ ต้องขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วยังไงแล้วอย่าลืมกดติดตามถ้าชอบคลิปไหนนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ หรือว่าถ้าไม่อยากแชร์ก็กดแค่ถูกใจหรือกดหัวใจให้นิดนึง ดีเจต่ายก็คงจะยิ้มไปทั้งวันแหละ <laughs> นะครับ เดี๋ยวมาใหม่นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ